กล้ามเนื้อทับเส้นประสาทปวดสะโพกปวดจี๊ดตัวนี้สิยูนิออ้ยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้นคืออาการตอนนี้นเหมือนคนปกติเลยครับชื่อบอนนะครับอาชีพเป็นเทนเนอร์อาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้อสะโพกทับเส้นประสาทปวดสะโพกแล้วลงไปถึงต้นขาด้านล่างตรงถึงข้อเท้าจะรู้สึกเหมือนว่า โดนไฟฟ้ามาช็อตตรงสะโพกเลยครับแล้วก็จะรู้สึกเหมือนปวดจี๊ดนานๆเวลาเรายืนหรือว่าเราเราเดินเรานั่งอย่างเงี้ยอ่าพอเป็นเงนี้ยปึ๊บเราต้องแบบลงไปนั่งก่อนเพื่อให้เหมือนกล้ามเนื้อมันคลายตัวแล้วก,กลับมายืนใหม่ส่งผลกระทบยังไงล่ะครับถ้าถ้าเป็นเทรนเนอร์อย่างผมเนี่ยเวลาเราสอนลูกค้าเนี่ยเราจะยืนนานมากเวลาเราสอนเนี่ยมันจะรู้สึกปวดจี๊ดตรงสะโพกจุดเดียวเลยพอเราไม่ได้นั่งหรือว่าไม่ได้ยืดเนี่ยมันจะเริ่มลามลงไปถึงข้อเท้า ชาเท้าชาไปเลยนะครับจริงๆอาการนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องเป็นคนที่ออกกายเป็นแค่คนทํางานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแค่เรายืนนานๆเรานั่งหรือว่าใช้กลิ่นจับจำแบบซ้ำๆก็เกิดอาการได้วิธีรักษานะครับผมก็คือเหมือนว่าผมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอลูกค้าชื่อพี่บอสที่เป็นลูกค้าเทนรนของผมเนี่ยก็คือเหมือนว่าเรายืนสอนเขาใช่ไหมครับแล้วก็สอนได้สักนาทีหน,นึ่งเงี้ยเราก็ต้องลงกลับไปนั่งเท้าลูกเทนนิสใหม่นาทีบอสเหมือนเห็นเรา ลุกนั่งลุกนั่งบ่อยก็เลยแบบเป็นอะไรถามอาการมาแล้วก็บอกเขาไปว่าอาการที่เราเป็นอยู่นี่เป็นแบบนี้นะ,ะปวดสะโพกนะกล้ามเนื้อทับกล้ามเนื้อทับเส้นประสาทนะเขาก็เลยแนะนํามาว่าตัวนี้สิยูนิออยกินแล้วดีขึ้นเลยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้นอยากเห็นได้ชัดคืออาการตอนนี้มันเหมือนคนปกติเลยครับออกกำลังกายได้ปกติเหมือนเดิมครับผมไม่ได้หงุดหงิดเวลาย,ยืนตัวเองเหมือนแต่ก่อนลว โอเคครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณบอลนะครับที่เป็นโค้ชเทนเนอร์ส่วนตัวของพี่บอลไปแล้วนะครับจริงๆแล้วโรคนี้นะครับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่แบบอายุเยอะนะครับวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยเราจะเห็นนะครับว่าเทนเนอร์ดูแข็งแรงมากก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไม่ได้จําเป็นว่าจะต้องยืนนานๆอย่างเดียวก็ได้สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศปัจจุบันนี้นะครับนั่งนานนั่งในท่าเดิมนานๆไม่ค่อยได้ออกกํำลัััยนะคครรบบสสีดว